สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นะครับมาเข้าได้พาดเต็มแล้วนะครับเพื่อนครับวันที่2แล้วนะครับว่านเข้ากันเลย พาด ไปเกือบเต็มนะครับวันนี้เข้าช่วงเช้านะครับมาพาดเลยเก็บลาดหนานะครับเดี๋ยวไปชมรับกันนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนเราพาดเก็บนะครับ เอาเดี๋ยวอาร์กอนพาดจนเต็มนะครับเพื่อนครับเขาเตรียมจะลาดนานะครับให้ ลาดนาให้กลมกลืนกับแนวเก่านะครับเดี๋ยวเขาจะเจียขอบๆออกนะครับ ให้มันกลมกลืนกับแนวเก่าเพิ่นนะครับเพิ่นครับเฮ็ดแต่คือกันนะครับแต่บ่เฮ็ดแนวเดียวคือกันนะครับเดี๋ยวไปชมตอนเชื่อมเสร็จนะครับเพิ่นครับ พาดให้เต็มๆนะครับลาดหนาจะได้งามๆนะครับ เป็นพาดอาร์กอนนะครับ เอาน้องๆครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเขาจะมาบอกเทคนิคลาดหนาให้มันตรงนะครับวิธีลาดหนาอาร์กอนคูณติ๊กหรือว่าไฟฟ้าก็ตามแต่นะครับเพื่อนๆครับเขาจะกรีดร่องนะครับขางแนวเชื่อมนะครับเนี่ย เอากรีดไปเลยมันจะตรงๆแบบนี้นะครับนี่จิ้งไปเลยเห็นบ่ เวลาเขาทับแนวนะครับเขาก็จะทับประมาณ2มิลนะครับทับจากแนวที่2ที่3มานะครับ กินขางละ2มิลนะครับมันก็จะเหลือ พอดีพอดีนะครับเนี่ย เขาจะลาดหนาเป็นซีแนวนะครับเป็นหัวลอยนะครับลาดหนาหัวลอยนะครับครับ มันก็จะเหลือตรงนี้นะครับประมาณ8มิลพอดีนะครับ มันก็จะทรายลวดบกกว้างเกินค่าที่กำหนดของ QC นะครับ4เท่านะครับเนี่ยครับ มันก็จะพอดีเลยนะครับครับนี่เทคนิค เนี่ยเอาจะกินแค่ตรงเขาที่เขาเซาะลงไปเนี่ยประมาณเกือบครึ่งแนวนะครับเนี่ย กรีดไปเลยนะครับเนี่ย มันจะได้แนมเห็นร่องเปลวไฟได้ดีนะครับเนี่ยเขาจะใส่ไปแค่ ตรงขอบนี่ก็พอนะครับเพื่อนครับ เพื่อนๆสามารถนะครับเอาไปใส่ กับงานทอน้อยก็ได้ทอใหญ่ก็ดีนะครับครับเขาจะกรีดร่องไป แบบนี้นะครับสำหรับงานซ้อนแนวนะครับ หรือว่าเรียงแนวนะครับมันจะ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวจะลาดหนาแนวสุดท้ายนะครับเพื่อนครับเก็บแนวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปโจ้ร่วมกันนะครับ เอานะครับเพื่อนๆครับ เอาลาดหนาเสร็จแล้วนะครับสี่แนวนะครับหนึ่งสองสามสี่แนวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะเจียแต่ง นะครับให้มันกลมกลืนกับแนวเดิมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ เขาเจียแต่งเสร็จแล้วนะครับเพื่อนครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันใดบ่ตรงเขาก็เจียขอบมันตรงๆนะครับก็ซ้ำแนวเดิมนะครับเพื่อนครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ